สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีกันย์หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงสิบเจ็ดตุลาคมเป็นการทำนายดวงชะตาระหว่างวันที่เก้าถึงสิบถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่เก้าขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ ครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับนะชะดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์ก็คือเลขสี่นะครับดาวพุธเนี่ยดาวพุธยังคงโคจรอยู่ที่ราศีกุมภพอรินะครับ นะแล้วก็ ดาวพุธก็ทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะเพราะนั้นนะตนุนะตัวเราแล้วก็การงานนะครับอยู่ในภพอริเลยอริคือปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งนะครับคือเรื่องของภาระหนี้สินคือเรื่องของการอาสาบริการก็ได้นะครับคือ เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะครับนะเพราะนั้นก็แล้วแต่นะครับว่าตัวเราไปทำอะไรเพราะความหมายค่อนข้างจะเยอะ นะครับแต่ถ้าเกิดมองในมุมนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไรครับเรื่องของสุขภาพต้องดูแลตัวเองให้ดีนะมีโอกาสที่โรคเก่ากำเริบได้สำหรับชาวราศีกัน นะครับการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันก็ยังคงเกิดขึ้นได้นะครับสองนะครับเรื่องของความขัดแย้งนะก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันการด่วนสรุปด่วนตัดสินใจช่วงนี้ไม่ดีครับอาจจะสร้างปัญหาสร้าง ผลเสียตามมาก็ได้ นะครับนะช่วงนี้เนี่ยเราชาวราศีกันนะครับถ้ามองในแง่ของในเรื่องของการงานไม่ได้แง่ในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะมากเลยนะครับเพราะว่าดาวการงานอยู่ในภพอริ นะแถมช่วงนี้เนี่ยดาวพุธเสิร์ชด้วยเสิร์ชคือเดินเร็วนะเดินเร็วเร่งรีบ หมายถึงการเร่งรีบเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ชาวราศีกันเหมือนจะเร่งรีบทำอะไรบางอย่าง นะครับในเรื่องของการงานอาจจะเป็นเรื่องของการไปต้องรีบเข้าไปช่วยแก้ปัญหารีบทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา เป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่ามองในการแก้ไขปัญหาแล้วชาวราศีกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีปัญหาอย่างเดียวนะอาจจะหมายถึงการให้คำปรึกษาหรือการให้การการช่วยเหลือก็ได้งานบริการก็ได้ นะครับหรือว่าช่วงนี้นะครับมีงานเข้ามาแล้วเราก็ขันอาสาที่จะทำเป็นงานเร่งด่วนนะครับแล้วเราก็ขันอาสาที่จะทำ นะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้ครับ นะเพราะฉะนั้นตีความได้หลายอย่าง นะเพราะนั้นโดยรวมแต่ถามว่าแล้วเรื่องการงานจะจะสำเร็จไหมปัญหาต่างๆนะครับโดยภาพรวมแล้ว การงานถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะไม่ได้ติดขัดอะไรครับเพียงแค่ว่ามีเรื่องเหน็ดเหนื่อยแค่นั้นเอง นะครับส่วนทางด้านการเงินเอาการเงินตัวนี้ดีเลยนะครับมีเกณฑ์นะครับมีโชคมีลาภนะครับนะมีมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแล้วก็มีโชคมีลาภด้วยมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ นะครับเงินก้อนใหญ่ที่ว่านี้มักจะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจากเพศตรงข้ามได้ นะครับนะหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามอันนี้จะให้โชคค่อนข้างมาก นะครับสำหรับชาวราศีกัน นะ ส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังอ่าเมื่อกี้นี้เตือนกันไปหมดแล้วเนาะนะครับนะดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับภาพรวมความรักของชาวราศีกันย์ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วภาพรวมช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับรักกันดีมีความสุขอาจจะมีเรื่อง ติดติดขัดขัดกันบ้างห่างๆกันบ้างนะอาจจะเป็นด้วยเหตุผลเรื่องของการทำงานเราต้องเร่งรีบทำงานเลยไม่ค่อยสวีทกันเท่าไหร่ช่วงนี้แค่นั้นเอง นะครับส่วนคนโสด นะครับ คนโสด ช่วงนี้เนี่ย นะถ้าเกิดมีใครเข้ามาก็ยังคงมีปัญหามีอุปสรรคอยู่นะเอออาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะความรักของคนโสดนะครับแต่ก็มีเกณฑ์เข้ามาละแต่ไม่ค่อยราบรื่นนะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะครับในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ